อ้าวนี่วันนี้จะได้ไปทำอาหารเลี้ยงตำรวจ จากที่มาช่วยงานหลวงปู่เนาะครับเนาะ ครับก็สวัสดีครับ ทุกท่านนะครับพบกับช่อง ทรง ชาแนล นะครับเนาะนี่ยายใสมาแล้วนี่มาพร้อมปวิน ครับ แม่ครัว
ฉันหาใบมะกรูดอยู่
แม่ครัวกำลัง
ถุงนั่นแหละ
ปรุงอาหารนะเป็นน้ำยาขนมจีนนะครับเนาะเป็นขนมจีนไปเลี้ยงเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่มา
โอ้ ยน้องผู้นี้มันทำไมสมควรยัง
มันอยู่ข้างใน
ช่วยงานนะครับวันเกิดหลวงปู่ที่ผ่านมาเนาะครับเนาะครับ
รู้ดอกอยู่ข้างใน
คนไม่รู้คือคนไม่ผิด แต่ว่า
โดยหลวงปู่สุขนะครับเนาะก็มีเมตตานะครับเนาะที่
ขนาดที่เรื่องในครัว พอมักนะ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
เฮ็ดก็เป็น
ท่านผู้กำกับนะครับ ท่าน สารวัตรนะครับ รองผู้กำกับนะครับสารวัตรปราบปราม ตลอดจนเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายนะครับเนาะมาช่วยอำนวยความสะดวก ครับ
อันนี้ฉีกอย่างนี้ใช่ไหม
ผมเป็นพี่น้องนะครับศิษยานุศิษย์ที่มากราบหลวงปู่นะครับเมื่อวันที่
นี่ก็นั่นเลย กระชากนั่นไหนยาวตัดแม่ลูก
15ที่ผ่านมานะครับเนาะหลวงปู่ก็เลยมี
ไหนยาวตัดแม่
ไม่ชอบยาวนี่
เมตตา ที่จะ
ไม่ต้องมาชอบยาวหรอก
ให้ ลูกหลานญาติโยมเนี่ยครับเนาะทำแม่ครัวทำเป็น
พาพักพักหนึ่งเลย
น้ำยาขนมจีนนะครับเนาะไปเลี้ยง
ฉีกก็ได้
มองดูมันที่ไหน
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับวันนี้นะครับเนาะ
ยาวตัด
ที่สภ.หนองบุญมากนะครับเนาะ แม่ครัวกำลังช่วยกัน
ทำไม่นานหรอกแป๊บเดียวแต่แล้ว
ทำเป็นอาหารหลวงปู่ก่อนเด้อให้แล้วก่อน
เสร็จแล้วปอเป็นแกงเสร็จแล้ว
นี่เอา
มันกินเขาแล้ว
อ๋อแม่ครัวกำลังช่วยกัน เร่งไม้เร่งมือ
อันนี้เป็นผู้ช่วยค่ะ
<laughs> ผู้ช่วยกุ๊ก
ผู้ช่วยค่ะผู้ช่วย
<laughs> ผู้ช่วยกุ๊ก <laughs> ผู้ช่วยแม่ครัว
จ้า ไม่ได้เป็นแม่ครัวจ้ะทำไม่เป็น
<laughs>
ขอเป็นลูกมือเถอะ โอ้เนาะใส่ถุงกันนี่
ฝนตกนะครับฝนตก
เสร็จแล้วแกงหลวงพ่อ
วันนี้น่าจะทั้งวันแล้ววะฝน ฟังข่าวๆว่าพายุเข้าแล้วครับเนาะ ยังไม่มาใกล้ไทยหรอกแต่ว่าอยู่แถวแถวใกล้ๆเวียดนามแต่ว่ามันมีผลกระทบแล้ว
พี่วินเอาพักไอ้นั่นมันไปวางไว้ ตรงก่อนมันก็
จาก กรมอุตุนิยมนะครับที่บอก
ไปโบกนู่นแล้วพี่วินดูตับไก่ดูมีไหมแต่เอามาเอาแช่ให้มันน่ะจะได้เอา
ก่อนหน้าว่า ตั้งแต่นี้ไปนะครับหลายวันอยู่นะครับเนาะ
มีตับไก่ดำไหมมูล
มี
ตับไก่มีไหม
ไอ้ถุงนั่นเดี๋ยวดูกันเด้อว่ามัน
ไม่มีเนื้อไก่ก็ตับไก่เนี่ย
จ้ะ ใช่
นะ ข้าวไม่มีหรอก
ข้าวไม่มีดอกจ้า
เอาไว้ตรงตาคนนี่ก็ได้
นี่ไงไม่รู้
ก็เอาตรงนั้นก่อนก็ได้
หรอจะเย็น จะได้
ครับตรงนั้นได้เลย
เพราะว่า
ไม่ย่อยเท่าไรหรอก
นี่ก็จะเป็นในของมัน
นี่นะนี่โอ้นี่
ก็เป็นใหญ่มันฉัน
ครับ ช่วยกัน
หน้ามัน แต่หน้ามัน แอบพักมาใส่กันหรอ
เดี๋ยวใกล้ๆ3 โมงมุนคอยวันนั้นหลวงปู่กำลังไปเอาข้าวต้ม รอนะเปียกไปเอาข้าวต้มมาก่อน
เดือนนี้
วันนี้ก็ตรงกับวันพระเนาะครับเนาะวันนี้ตรงกับวันพระ
เออส่งกลับไปบ่ายได้ไหมเพราะว่าเก็บเสียงจะมาหลับ
ญาติโยมก็มาวัดหลาย
เลยไม่เห็นว่า
ครับวันนี้ก็วันพระครับ โมทนาสาธุกับ ทุกท่านนะครับที่
โอ้ยฉันก่อน
ไป ร่วมทำบุญที่วัดนะครับเนาะ
เดี๋ยวเบิด
ตรงนี้ก็มาช่วย
ถึงก่อนแล้วนะ
หลวงปู่นะครับที่จะนำ
ฉันน่ะก็ได้ก็ลูกด้าแล้วก็ไปแจกพี่น้องด้า
ขนมจีนเป็นอาหารเป็นขนมจีนนะครับเนาะน้ำยาขนมจ
ไปให้บ้านี
นนะครับไปเลี้ยง
เย็บวอนไปให้วอน
เจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับ
ครับ
ที่มาอำนวยความสะดวกนะครับวันเกิดหลวงปู่ที่ผ่านมาวันที่15ที่ผ่านมานะครับเนาะ ทางท่านภูมิกับ นะครับท่าน
ไม่เกี่ยวนะเอา
รองภูมิกับนะครับท่านสารวัตรนะครับก็มานะครับเนาะ ท่าน ผู้กองผู้หมวดนะครับทางเจ้าหน้าที่หลายนายนะครับเนาะก็มาช่วยกันนะครับเนาะ หลวงปู่ก็มีเมตตานะครับที่จะ นำอาหารไป เลี้ยงนะครับขอบคุณนะครับเนาะ ที่ทุกท่านได้มาช่วยกัน
ยาย ไปเนี่ยไฟมาวันนี้ ตกหมดวันนี้น่ะ
ยายตั้งหน้าตั้งตากำลังขมักเขม้น <laughs> ยายกำลังขมักเขม้นในการ <laughs> ฉีก ใบมะกรูด
เห็นฝนตกมันจะไม่มา
<laughs> เออ
ก็เลยบอกมาบัดที่พามากับมาดอกวะ
เออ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 นั่น
ใช่บัดที่ นั่นดอกวัดวันไหนบัวบัดนะไม่มาก็คือไม่ได้มาแค่นั้นแหละ
แค่คิดว่าจิมานี่ก็ได้บุญเลยเด้
เนี่ย
เทวดามองเห็นโอ้ยคิดว่าจิมานี่ก็ได้บุญแล้วเพราะว่าบางทีอาจจะมีอุปสรรคหลายๆอย่างก็
ฝนตกแค่ไม่ไปได้ไร
ใช่ ใช่ใช่ยาย
พอดีพวกมันเอาลงเก่งมาส่ง
นั่นเด้โอ้
รถพ่วงมันเอาไปไหลไปคุ้มเนี่ยหมูคุณพวกคุณไก่อยู่ในไหล
ครับก็ต้องแสดงความยินดีครับท่านที่โชคดีเนาะ
เออ
วันที่16ที่ผ่านมาโอ้โชคดีหลายท่าน คนไม่โชคดีก็สู้กันต่อไปงวดต่อไปนะครับเนาะ
แล้วก็แกงแหละนี่แกง ใหญ่ไป
มีแต่แค่ตับกับนี่น้องนี่ละวะ
เนี่ยรถเก่งพอดีเลย
มุม
ส่วน
ซื้อลอตเตอรี่ 36 นะครับเนาะมันออก37
มีแต่ตับน้องละวะเนี่ย
ฉันลองคิดดูเฉย
ออกหมายเลขเตียงหลวงปู่
ฉันเพียงแต่คิดเฉยๆก็พิษคนไม่มีโชคหรอคะ
ออกหมายเลขเตียงหลวงปู่ไปนอนนั่นเด้
แกว่าจะซื้อ16กว่าดิ
37นั่นน่ะโอ้ย
ไปไหนหลวงปู่จะไปได้นี่
บอกว่าดมมาว่ะ
หลานเขียนให้ก็มีเอาเนี่ย
ได้ แค่ใบ
7 ใบโอ้
ว้า
นั่น
ถูก 7 ใบ
สมน้ำหนา
ได้ลอตเตอรี่นี่
ยินดีด้วย
ใต้ดิน300 นั่น
ว้าว
โอ้เห็นเงินแสนนี่หน่อย
เอ
ลูกดอกได้
อ
สมน้ำหนา
แม่มันหาซื้อไม่ได้
สมน้ำหนาคนโชคดี
แม่มันอ่ะเขาอ่านเมื่อของยังเล็กก็อ่านของ
โอ้
ใครจะอ่านไอ้ตอนน่ะมันสื่อใน
ย
อะไรของมันน่ะมันให้
โอ้ยเนาะ
โอ้ได้ตั้งโอ้โอ้โอ้เขาท่าเขาท่า
แกจะหายเนาะ
เอาแกบอกวันแกบอก ที่ว่าตัวเลขเขียนให้
ก็น้องเมยเขียนให้
มันเขียนให้137
โอ้ยไป
ฉันก็เอา137 3ตัวแล้วก็ 157
ไม่ยอมบอกด้วย
ไปคิดไปดูตรงไหน
ให้ดูกันทุกคนนั่นแหละ
บันลักว่ะ
ให้ดูตรงนู้นให้ดูตรงนู้น
ไอ้ เป้น่ะตีให้ฉัน38ไอ้เป้มันเอาแต่38
หลวงมันไม่มี
ให้ดูตรงนู้นว่าฉันไม่ได้ดูโอ้ยฉันก็ไปเอาแต่
รอพริกแกง
หลานบอก49น่ะดิ
แบบนี้
นะ ให้ 30
อันนี้มาแล้วใช่ไหม
130
ยัง
ก็ลูกเปียก
ยักไปบ้าน
อ๋
เด้ลูกเปียกไปบ้านว่า
เอง
อ
เอาไป
มากู
หลานบอก
อ้อมผมจะไม่
49 49ออกแท้
ฉันก็สีเก่า
น้องเมยนี่
ที่มันเขียนให้นะมันไม่ได้เขียน 49มาแล้วมันเขียน 137
เอ้ย โอ้ก็ไปเอาแต่คำบอกเนาะน้องเมยนี่
ฉันตอนไหนไม่รู้สัก
เขียนให้ตั้งหลายวัน
เจอวันนี้
โอ
แล้ว
กี่ปีอาจารย์เมยก็ดูวันนี้
้ ไม่ได้ค่านมเลยเด้น้องอ่ะ
ไอเลข49น่ะมันพูดของมันเมื่อวันเมื่อปีเลยเลข
อันนั้น49นี่เป็นตัวหลอกเนาะ
แต่เขาเขียนให้นั่น
เหลืองไว้เล่าหรอ
มันเขียนให้เป็นตัวจริง
หลวงใครจะได้
โ
หลวงเองมันยังไม่มา
อ้ยก็เรียกเตียงหลวงปู่นั่นนะ เรียกเตียง37อย่างว่าเนาะ ไม่มีปัญญาเอาจะก็ลืมอะไรนักหนาอย่างว่า ดวงวาสนา
ดวงเรายังไม่เข้า
ใช่
อย่าไปคิดอะไรมาก
ต้องคิดอะไรมากเนาะ
ปวดหัว
ไปที่มา
ว่าดวงยังไม่มี
ฉันทับจะพักกันมามัน
หลวงปู่ไปนอนให้น้ำเกลืออยู่2 คืน 3 วัน2 คืน 3 วัน หมายเลขเตียงที่ มัน
37
ทับ37นั่นแหล้ว ห้องเบอร์5เนาะ โอ้สวัสดีครับตาสวัสดีครับ นร้อยแกกลัวน้ำจะไม่มีเขาหน้าบอกแกไม่ต้องกลัวดอกเดี๋ยวจะให้มา2 ลูก อันนี้ยังไม่ถึงลูกแรกเลยนี่แกหางลูกแรกได้นี่กำลังเริ่ม
แต่ก็ถอนมันโต๊ะผล
ก็นี่ไง มันเขียนน่ะฉัน
เอาออกไม่ได้
ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับเนาะครับ
ก็ตีได้ 37กับ 57 2